บอกเลยว่ายุคนี้ยังไงก็ต้องยกให้กับสินค้าที่มี AI ก็ต้องยอมรับเลยว่า
แต่
AI นี่แหละที่ทำให้ชีวิตเราสะดวกสบายขึ้น และนี่ก็คืองานมหกรรมรวมสุดยอดสินค้า AI ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้ามือถือและ IT นะคะ ลดสูงสุด 60%อย่างตู้เย็น Side by Side ของ Samsung ตัวนี้นะคะ มีหน้าจอสามารถบันทึกรายการอาหารในตู้เย็นและแจ้งเตือนวันหมดอายุให้เราได้ด้วย
ที่
และประตูเป็นแบบออโต้ค่ะ เวลาถือของเยอะๆก็แค่แตะตรงเซ็นเซอร์ประตูก็เปิดเอง และหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นตัวนี้ของ Samsung นะคะ ดูว่าเป็นหุ่นยนต์ธรรมดาเขาทำงานด้วย
แต่
AI และแม่นยำมากๆใครเป็นคอกาแฟนะคะ
และ
จะไม่รู้จักแบรนด์นี้ไม่ได้ค่ะ De'Longhi แบรนด์เครื่องชงกาแฟจากอิตาลี
กับ
เครื่องนี้หลักแสนแต่ลดทีหลายหมื่นใครมาช็อปภายในงานนี้อย่าลืมหยิบใบปลิวนะ
และ
เพราะว่าเขามีคูปองส่วนลดเงินสด 500 บาทท้ายใบปลิว แถมรับฟรีคูปองเงินสดสูงสุดอีก 15,000 บาทไม่พอจากใครเป็นสมาชิก
ยัง
M Card ลดเพิ่มสูงสุด 20%แต่เฉพาะวันพุธเท่านั้น แล้วถ้าไม่อยากจ่ายเงินก้อนนะคะ เขาแบ่งชำระ 0%สูงสุด 24 เดือน แล้วสุดท้ายนะคะ แลกรับส่วนลดเพิ่มเครดิตเงินคืนสูงสุด
หรือ
25%หรือรับเครดิตคืนรวมสูงสุด 32,000 บาทช่วงนี้ใครจะช็อปสินค้า
ช่วง
AI ที่เป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้ามือถือหรือว่า IT มาช็อปที่นี่เลยค่ะ คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม ในงาน Power Mall Electronica Showcase 2025 Power of AI.